โอ้หลายนะครับพี่น้อง โอ้แดงๆก็เริ่มเยอะแล้วนะพี่ ใช่ไหมครับ
มันปีที่แล้วมันรวมกับของอาไง ทำมาจากพ่อแดง
อ๋อ ครับ ก็เลยได้แดงมานำนะครับ โอ้นี่นะครับ เดี๋ยวเดินไปตรงนี้ได้ไหมพี่ ขึ้นมาเลย พาเลาะเบิ้งนะครับพี่น้อง ชุดแม่บอกนะครับ ทำพ่อสบายเลยนะครับ
มีใบแล้ว
มีคนจองไว้ยังครับพี่
ย่างครับ
โอ้นี่นะครับ
คู่เข้านั้น
476นะครับพี่น้อง เลือดร้อยนะครับ มีใบนะครับ ผู้ใดสนใจไปเฮ็ด พอนะครับพี่น้อง อย่างนี้ราคาประมาณเท่าไหร่ครับพี่แดงๆ
บอกไม่ถูก
<laughs> เดี๋ยวต้องมาคุยเอานะพี่น้อง ต้องมาถามพอนะครับ โอ้ตัวนี้ก็ แดงนะครับพี่น้อง 633นะครับ มีใบไหมพี่ตัวนี้
ตัวนี้ไม่ได้ทำอะไร
โอ้ตัวนี้ไม่ได้เฮ็ดใบนะครับ โทรมาสอบถามนะครับพี่น้อง เป็นเลือดสูงนะครับ บางตัวมีใบกับเป็นเลือดร้อยนะครับ
ไอ้ที่จอดเข้าตะปูเลือดลอยทั้งหมด
อ๋อ ที่เพิ่นเฮ็ดเขาช็อตเขาไว้นะครับพี่น้อง
ตะปูคือเลือดลอยทั้งหมด
คือเลือดร้อยทั้งเบิดเลยนะครับ แต่บางตัวก็เฮ็ดใบ บางตัวก็บ่ได้เฮ็ดใบ ขั้นอยากได้ก็ ทำให้ได้ไหมพี่
มันอายุมันเกินเลย
อ๋อ อายุมันหลายแล้วนะครับ แต่บางตัวก็ได้ทำไว้นะครับ
ต้องทำแต่
เบิ่งสิพ่องัวขอดบ่นะครับพี่น้อง
เกิดใหม่เพียบ
<laughs>
ก็ตอนนี้ดีแล้วเวลาหน้าพ้นจะจัดมันขอบไป
อ๋อ
ออกเป็นโล่มเลยโดยทับต่าง
อู้สวยนะครับเนี่ย แม่เท่าโบสนะครับ อู้ลูกล่ำเลยนะครับเนี่ย
เนี่ยอย่างเงี้ยจะเป็นโบสหมด
อ๋อ แม่โบ๊ทเหรอครับ หรือว่า
มันใต้พอแดงเนี่ยมันจะพัดก้น มันนั่งดำ
อ๋อ แต่ว่าหนังดำเลยใช่ไหมครับเนี่ย
แม่
เบิ้งหูนี่มาแล้วนะครับพี่น้อง หูดำนะครับ หนังดำนะครับ เดี๋ยวรอผัดขนคดีชัดเจนครับ ก็จะประมาณนี้ไหมพี่ ถ้าผัดขน
นี่ก็ยาก
ยังใช่ไหมครับ
เดี๋ยวมันจะเข้มอยู่
โอ้สวยนะครับพี่น้อง
เริ่มพร้อมตีมัน มองมอง
ครับสีหมองนะครับ
ตีมันมอง
สีบ่เหลี่ยมบ่ใสนะครับพี่น้องว่าหน้าฝนนะครับ
มันไม่เหมือนยาทุง
ครับ
ยาทุงมันมีลูกขาวผักบุ้ง
วิตามินหลายนะครับหญ้าในโทงนะครับ อู้ตัวนี้คลอดยังครับเนี่ย นมคัดแล้ว
ลูกอ่อน
อ๋อ อ่อนนะครับ
ออกเรื่อยๆบางทีนมขัดหน่อยมันก็ออก
ครับ
3 วันออกมา5-6 ตัว
<laughs> 3 วันที่ผ่านมานะพี่น้องออกมาหา6ตัวนะครับ แม่วัวประมาณกี่ตัวครับพี่
หัวเศร้าบางอะไรบางน่าประมาณ
ครับ
400 400กว่า
400นะพี่น้อง
400 กว่า
400กว่าตัวนะครับ อย่างนี้ก็ออกทุกวันนะครับ
ถ้าเป็นฤดูเข้าอ่ะช่วงแบบ เรากระทงออกอยู่
อ๋อช่วงปลายปีนะพี่น้อง
ช่วงลงขาวลงสั่ง
ครับ
ออกหลัง แต่มันก็ออกทางปีแหละแต่ช่วงนี้ก็จะนาน
ครับ โอ้นี่นะพี่น้อง
ออกเล็กๆออกตัวตีดเดียว
ตอนออกไม่ตัวบ่ใหญ่นะครับนี่แต่มาใหญ่ข้างนอกข้างหลังใช่แม่ไหมครับ โอ้นี่นะครับพี่น้อง หนาปึกเลยนะครับ หนาล่ำนะครับนี่ เป็นงัว ไล่เลี่ยงนะพี่น้องได้ซ้ำนี่ก็ถือว่าโอ้สุดยอดงัวแล้วนะครับ นี่นะครับแม่ แสดงว่าแม่ก็ยังสดๆอยู่ใช่ไหมครับ
แม่งเท้า
ลูกแรกไหมพี่
ลูกเล็ก
ลูกแรกนะครับ เมียสาวนะครับเนี่ย เดี๋ยวอีก
แม่แล้วก็ใหญ่อีก
ครับอีก3-4ลูกนะครับให้สีเต็ม
แม่เนี่ยลูก
อ๋อ
ลูกรอน
ตัวไหนครับพี่อ๋อเนี่ย โอ้นี่ครับแม่นี่ลูกดีไว้สั้นนะครับ
แม่ไม่ใหญ่ลูก ตัวพี่เขา
มันเป็นเหล่าเขาไหมพี่
น่าจะมันเป็นแม่มันก็เล็ก ลูกตัวพี่ก็สวย
แม่ก็ประมาณ145นะครับพี่น้อง
ไอ้พี่ไม่ใหญ่แต่ลูกกลางครับของมัน
จะให้ลูกดีนะครับ
เรียบร้อยเราไม่เกิดอย่างนี้ ไม่เกิดอย่างนี้ตามพอ นี่เป็น
อ๋อตัวนี้สีออกนะครับพี่น้องเนี่ย น้ำคัดแล้วนะครับ เดี๋ยวเบิ้งถ่ายก่อนนะครับพี่น้อง เป็นตาเลี้ยวบอลครับ ก็ 2-3 มือนะครับพี่น้อง บ่เกิน
นมยังไม่ตึง
ครับนมยังบ่ทันตึงนะครับนมต้องตึงกว่านี้จักหน่อยนะครับ แต่ว่าสวยนะพี่นะน่าจะให้ลูกสวยนะตัวเนี้ย
ลูกดี
ใช่ไหมครับ
พอก็ช็อตเข้ามา แม่ก็ตายตั้งแต่เล็กๆเอาไปป้อนนมเลย
อ๋อ
เนี่ยแม่ก็ตายรุ่น เอาไปเลี้ยงทวด
โอ้หางใหญ่นะพี่น้องเนี่ย หางบักใหญ่นะครับเนี่ย สังเกตว่าตัวใดให้ลูกดีนะพี่น้องหางสีใหญ่นะครับ อ๋อ PC พ่อวัวเหรอครับเนี่ย โอ้พ่อวัวนะพี่น้อง
เพิ่งจะเริ่ม
สูงยาวดีนะพี่น้องมีแต่งัวนุ่มๆนะครับ ตัวอายุเยอะมันไม่ไหวนะพี่นะขึ้นไม่ค่อยไหวช้า
ถามสู้เล็กๆไม่ได้ ก็มีอยู่ตัวขับเก่ง
อ๋อ โอ้นี่นะพี่น้องผมเห็นแล้วนะครับเนี่ย ตัวนี้ได้ สูงยาวดีนะครับเนี่ย เลือดร้อยใช่ไหมครับ อู้สวยนะพี่น้องยาวนะฮะ ยาวอีหลีนะครับ
เลี้ยง
<laughs> แต่ยังไม่เก่ง หัดขึ้น
ไม่ได้
หัดขึ้นนะพี่น้องยังทำว่าได้
แต่ขายทำได้ก็ต้องทำขาย
อู้เลือดลอยนะพี่น้องงาม นี่นะครับแบรนด์ TH นะครับ187นะครับปี64นะครับ งวดปีนี้นะครับเนี่ย โอ้งามเลยนะพี่น้องยืนงาม โอ้ ล่ำปึกเลยนะครับ
เลือด แล้ว
เลือดร้อยใช่ไหมครับ
ก็ติดช็อตเข้า
อ๋อ
มันมีคนห้าแล้วก็ด่ามันด้วย
ครับ
แต่มันเข้า ถ้ามันบอกก็จะช็อตเขาใจเดียว เพื่อมีคนห้า
ครับ
เสียดายไม่งั้นก็ไปตายเนื้อหมด
เดี๋ยวไปที่เนื้อนะพี่น้องแต่ก็ช็อตเขาเพื่อแยกไว้นะครับเพื่อมีคนสนใจ
ช็อตเข้าจริงๆ
ไปเห็ดพองว่านะพี่น้อง หนาล่ำ
ตาดู
สวยนะพี่น้องตัวนี้
ยาว
รอดีนะครับได้ยาวหนารอนะครับเนื้อหนังดี แข้งขาก็ถือว่า โอเคเลยนะครับ บุญเลยนะพี่น้อง โอ้นี่นะครับอีกตัวนึงนะครับเนี่ย ตัวนี้ร้อยไหมครับพี่ ไม่ร้อยนะครับ
เบอร์701
สวยนะครับเนี่ย
เปิดแล้ว
หนาล่ำนะครับ โอ้นี่นะครับพี่น้อง นี่นะครับ 723
มี2 ตัว 723
<laughs> ซ้ำกันนะครับ ที่ซ้ำกันครับโอ้หางไงดีนะครับพี่น้อง นี่นะครับ รุ่นนี้เยอะไหมครับพี่เนี่ย
เยอะช็อตเข้ามั้งแล้ว
อ๋อ
กำลังเริ่มช็อตเข้า
เท่าโบสนะครับพี่น้องเนี่ย เท่าโบสเท่านะครับ โอ้มีแต่ตัวหนาๆงามๆนะครับ
ตีได้ตีได้
เดี๋ยวสิได้เวลาแล้วนะครับพี่น้อง
เดี๋ยววันนั้นแดดร้อนมันไม่กิน
อ๋อต้องปล่อยกินแต่เช้านะครับ
งั้นแดดร้อนเราก็ร้อนมันก็จะออกกิน
ครับพอแดดร้อนนี่สิเขาห่มเลยนะครับ
อีกแล้ว
ไปพี่นะครับ ได้เวลาปล่อยแล้วนะพี่น้อง
อยากได้ซี่เนี่ยทั้งหมด
อะไรนะครับ
อยากได้ให้เป็นซี่เนี่ยทั้งหมด
โอ้ คันในเท่า โบสนะครับพี่น้องเบิดฟูงนี่ ไปพ่อแดงก็ง่ายเลยนะครับพี่
ทับแดงก็แดง
นี่นะพี่น้อง ขอ ต้อง เดี๋ยวต้องคัดไว้แน่นอนนะครับ
ซี่เงี้ยไว้ก่อน
<laughs> ครับ
มันได้มีเสน่ห์ ดูไม่เบื่อ
ครับ
ซี่
สีเทาโบสนะครับพี่น้อง มันดูสวยดีนะครับ อ๋อ เริ่มปล่อยแล้วครับพี่ จะปล่อยเปิดออกฝั่งไหนครับ อ๋อ
ไปที่ลงซี
อ๋อไป
ก็มีลูกกินนมลูกอะไรพัก
ครับไปนะครับ พาไปเบิ่งการปล่อยงัวนะพี่น้อง โอ้เสียดายเอาถุงปุ๋ยมานำนะครับเนี่ย
รู้ได้รู้ไปเนี่ย
ครับ
ต้อง
เดี๋ยวใคร มาเทหนาก่อนนะครับพี่น้องถุงปุ๋ยนะครับไปใส่บักนาว <laughs> อยู่แผนกนะครับบังเฮ็ดงาน ใส่ต้นไม้ โอ้อยู่ในคอกนี่เห็นสวยๆหลายตัวนะครับพี่น้อง ตอนอยู่ในทุ่งนี่หาไม่ค่อยเจอนะครับ
ไม่ค่อยเจอ
มันหลายนะครับพี่น้อง หาบ่ค่อยเห็นนะครับ
แม่ มันเป้ง
อ๋อ สะอ่อนนะพี่น้อง ใหญ่ๆล่ำๆนะครับเนี่ย นี่นะพี่น้อง ใหญ่ล่ำเลยนะครับ
มีลูกแดงทุกปี
อ๋อ ไม่ได้เกี่ยวกับพ่อเลยใช่ไหมครับ
ก็เพราะน่าจะเกี่ยวนะ
แล้วก็มีส่วน
ปีแล้วก็แดงไป
อ๋อ โอ้แต่ว่าสูงนะพี่น้อง150ขึ้นนะครับนี่ แต่เห็น นมดีทุกตัวเลยนะครับพี่ สายน้ำนมนะครับพี่น้อง
แต่เวลาก็เกิดมาวันนั้นต้องทำเดือนแล้วกินยาได้มั่งอะไรมั่ง
อ๋อแสดงว่าช่วงแรกๆก็ยังไม่ค่อยล่ำเท่าไหร่
เป็นบางตัวตัวก็เปาะเหมือนกัน
ครับ แต่พอเริ่มกินหญ้าได้แล้วก็ล่ำ
เป็นยาได้มั่ง
ดีนะครับพี่น้อง ไปนะครับ เดี๋ยวผมย่างอ้อมทั้งพี่ดีกว่านะครับ
ลงไลน์ก็
นะครับ
ดูกัน
ไปนะครับ บกล้าย่างพานะพี่น้องตรงนี้เจ้าของคอยไล่ให้นะครับ เดี๋ยวผิดกินนะครับพี่น้องเดี๋ยวเตะ อ๋อ นี่พี่น้องเริ่มลุกแล้วนะครับ อู้ตัวนี้ สีสวยเลยนะครับเนี่ย
แต่เวลามันวนๆนั่นซี่แบบไอ้ดำเลย
อ๋อ สีปรับเปลี่ยนนะพี่น้องขั้นสมบูรณ์นะครับ
ตายไปก็
นะครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเดี๋ยวบ่าวม็อบสีท้ายตอน ปล่อยออกคอกให้เบิ้งนะครับผม สวัสดีครับ